สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรรี่พารื่น เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ชายกายเมฆคนเดียวคนเดิมครับ
เรามาเล่น Roblox map Hide and Seek One Color
วันเขา
จ้ะ
โอ้
พร้อมยัง
มีอะ
พร้อมยัง
เออพร้อมพร้อม
รอเวลาก่อน
มี setting ด้วยเออ
จ้ะ
feedback ก็มี
รอ30 วิก่อน
อ่ะโอเค
เขากำลัง reset map
ครับ อ๋อใช่กำลังน่าจะหาแบบใหม่
เอากี่คนนะ
นะหนึ่งคน สองก็อ่ะสองก็สองอ่ะแล้วแต่
มันได้สองอยู่แล้วไหมอะ
บรอ
แล้วอีกคนนึงล่ะอ่ะอ๋อ
เออเกลือ
เอา map อะไรดีอะเอา school ดีกว่า อยากได้ school อะ
เออไม่เออสกูสกูอะ
เย้ school เยอะมาก
คุณได้สีอะไร
ฉันได้สี อ๋อ เราต้องเลือกสีเอง
ผมได้สีเขียวเขาเลือกให้แสดงว่าคุณสีเลยก็ได้นี่
เอ้าของฉันสี rainbow
ได้สีเขียวบรอ
ของฉัน rainbow ฉันต้องไปแอบตาม rainbow
ยังไง
อ๋อของฉันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นี่ ใช่ปะ
ใช่ไง เอ้ยไม่ใช่ดิคุณต้องแอบตาม rainbow เอ้ย rainbow ใช่ถูกแล้ว
แล้วเขาจะเห็นฉันปะถ้าฉันแอบตรงเนี้ย
ไม่รู้ดิ
ไปแอบตรงไหนดีอะตรงไหนที่มันมีสี rainbow บ้างอะ
เฮ้ยเขาไม่เห็นผม
แอบอยู่เหรอ
เออผมแอบอยู่โอ้
เอ้าอ๋อมันต้องเปลี่ยนสีไปเรื่อย get แล้ว
ผมตุย
อ้าว ฉันแอบนี่ฉันแอบนี่
สู้ๆ
สู้อยู่
อ๋อ โอ้แอบซะเนียนเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่อะ
อ้าว นี่เขาวิ่งอยู่นี่
คุณจะแอบอย่างเดียวเหรอ
ทำไมให้ฉันวิ่งเหรอ
ผมว่าคนเป็นน่าจะมองไม่เห็นแน่เลย
แต่ฉันเนียนมาก
ผมว่านะคนหาถ้าเราเป็นเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอน
นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เรียบร้อยเก็บไปคนหนึ่ง
อีกคนนึงเขาไม่เก็บ
เหลือหลายคนอยู่
เหลือกี่คนนะ
ผมให้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
ฉันอยากขึ้นไปตรงเนี้ย มันขึ้นได้ไหมอะ
ขึ้นได้แค่แต่คุณ หนูเกินไปไงล่ะ
อ้าวฉันได้สีแดง
50 วิ
ฉันได้สีแดงอีกแล้ว
ก็ไปแอบที่สีแดงดิ
ฉันเพิ่งลงมาเมื่อกี้
หรือสมุดแอบตรงสมุด
อ่ะดูซิเขาจะมองเห็นเปล่า
ถ้าเขาแบบอยู่ใกล้ๆแล้วมองไม่เห็นนี่ผมว่าไม่ใช่ละ
อาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้
ไงเขากำลังหาอยู่
เขาอยู่ไหนอะฉันมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้เหลือคนหาคนเดียว
9 8
7
7 6
5
4
3
2
1
0หมดเวลา
แล้วเราจะทำเพื่อ
เราสลับกันพูดไง เขาอยากเล่นสองคนมากเลยอะ
ใช่เราจะมาวัดดวงกันว่าใครจะตึง
เราอาจจะเป็นคนแอบก็ได้
โอ้
โอ้คนน้อย
อุตส่าห์เต้นวัดดวง
อย่านะอย่านะ โอ้ไม่ใช่ฉัน
โอ้เฉียด เฉียด
อันนี้ยังไม่ได้เลือกสี
โอ้โห
นั่นไง วิ่งขึ้นมาเปล่า
เอ้ยไม่เห็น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 
ไม่เห็น
ดีไป
คนหาอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะ
จริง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 
เฮ้ยเขามองไม่เห็นคนนั้นจริงๆนะน่ะ
เอ้ยจริงดิ
เราไปค้นหาดูดิ
สีเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียวอยู่นี่สีเขียว
เหลือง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 นี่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 
เขามาแล้วเขามาแล้วเขาจะเห็นเราปะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยเขาเห็นดินา
ไม่เขาไม่เห็น
สีฟ้า
เหลืองเหมือนเดิม
สีฟ้าอยู่ไหน
มาเพื่ออะไรก่อนสีเหลือง
สีฟ้าจ๋าอยู่ไหน
เราย้ายที่ดีกว่า
อ้าฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก
เราย้ายที่ดีกว่า
เขาตามจะด้วย ไปแล้ว เขาเห็นเราปะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เห็นเขาไม่เห็นฉัน มีสีฟ้าที่ใกล้ๆไหมอุ้ยสีชมพู
โอ้สีแดง
ชมพู
สีแดงไม่มีแรงเดินเลย
สีแดงแรงฤทธิ์
คุณเคยได้ยินสำเนียงปะ
ฮะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอ่ะเคยได้ยินปะ
เคย
เออ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไม
ทำไมนายไม่มีแรงเดินเอ้ยทำไมนายมีแรงเดิน ช่างมาเถอะงงเอง
โอ้โหเรนโบว์
สีเหลือง yellow
ไอ้เราทำอย่างนี้ได้แหละ
ทำไงอ่ะ
แบบดูไปเดินไปได้
ตามอ่ะเขาตามเขามาหาคุณน่ะ
มองไม่เห็น
แล้วถ้าสมมติว่าเราออกไปอย่างเงี้ยเขาจะตามเราปะ
<laughs> ตามดิเขาเห็น
มานี่มานี่อ่ะ นี่ไงเขาตามแล้วเขาตามแล้วอ้าว เขาเดินมาชน
ตามเท่ากับ GG
วิ่งหนีคนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งเดินมาปุ๊บตุย สีชมพูหวานแหววจังเลย
เอ้ ยรอด easy
อยากเป็นคนหาบ้างอ่ะ
เราจะเลือกสองคนเหมือนเดิม
ใครจะได้เป็นฉันอยากเป็นมากเลยอ่ะ
ใช่ผมก็อยากเป็น
อ้าวเฮ้ยสมพรปาก
เฮ้ย กูไม่ได้ปั๊บถามจริงทำบุญวัดไหนมา
วัดวัดวัดจุดจุดจุด เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นคู่ด้วยมาแทน
โอ้โห ยังงี้สิของดี เอเอหมวย
เอาอันไหนดีอะ
ผมเอาตรงกลางสครู
แล้วแต่ฉันได้หมดเลย
ตรงกลางดีกว่า
ได้เป็นคู่แพ็คคู่เลย
เรียบร้อยนะเพื่อนเรียบร้อย
ฉันจำไว้เลยใครอยู่ไหน
โอ้โหตอนนี้เราดูไว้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 
เนี่ยคนนี้คนนี้ไม่เดินคนนี้ไม่เดิน
ไม่เลยก็เสร็จอ้างข้างผมก็มีตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วมีคนแอบสีฟ้า
ไหนตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เลย
นะ
ตรงนี้เลยฉันเห็น หายไปเลยฟิวหายไปเลย3 2 1 เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเต็มเลย
หนึ่ง ฮ่าฮ่าอ๋อฮ่า
ฉันเห็นแล้ว ทำไงเราต้องวิ่งไล่จับเขาให้ได้ใช่ปะ
ใช่ เรียบร้อยโดน
ไม่
โดนโดนไหม
ทำไมของ
โดน
ไปแยกย้าย ฉันว่าฉันเห็นนะ
โอ้โหคุณลี่
ฮะ
เกมโหดเกิน
แน่นอนฉันโหด
ด้านล่างด้านล่างหนึ่งคน
ฉันตามผู้ชาย
ผมตามผู้หญิง
ทำไมเขาไม่ตุยนี่
เพื่อนขึ้นอย่างเงี้ยจบไม่สวยมาหลายลายนะเพื่อนบอกคำเดียว
อ้าวเขาตุยละ
อันแน่สีดำ
ตรงไหนดีหน้าตรงไหนดีฉันเห็นข้างบนอีกคนนึงนะ
ได้เรียบร้อย
หาไม่เจออยู่ไหนกันเนี่ย
ฮะ
หาไม่เจออะไรเลย
ผมก็ไม่เจอ เฮ้ยหน้าได้เสียงอะไรแวบๆเมื่อกี้
ฉันว่าตรงเนี้ยเยอะแน่เลย รู้สึก
ผมว่าแบบนี้น่าจะรอดหลายคนอ่ะ
น่าจะใช่แหละ
เอ้ยหลังคุณน่ะโอ้คุณไม่เห็นจริงดิ
ไม่เห็น
ตรงนู้นน่ะ
ตรงนั้นตรงไหน
โอ้
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่ต้องมาอย่างเงี้ยไม่ต้องมา
ขอโทษได้ไหมที่มองไม่เห็นน่ะ ฉันมัวเล็งข้างบนอยู่3 2 1หมดเวลาแล้ว
อุ้ยรอสองคน
อุ้ย 3
อ๋อสามตัวมองไม่เห็น รอ
อีกนิดเดียวเอง
และนี่ก็คือ กว่าเราจะได้เป็นก็นาน นานมากๆใช่โอเคถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ เกมที่3
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย